สบาละเฮน้องๆ สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้ถือโอกาสลมดี ฤกษ์งามยามดี มาขึ้นว่าวควายกันทุกคน ซึ่งเป็นว่าวควาย 90 เซน เป็นลายธงชาติอาเซียนหน่อยๆ แต่ว่าไม่ครบ เห็นไหม มันจะซูมให้ดูใกล้ๆ ซึ่งทุกอย่างเป็นไม้ไผ่หมดทุกคน ไม่ใช่ก้านเหนา ไม่ใช่ก้านมะพร้าว แต่เหลาเท่ากับก้านมะพร้าว ส่วนสูตรตัวนี้เดี๋ยวบังหมัดค่อยลงให้นะจ๊ะน้องๆ ส่วนใครอยากทำ บังหมัดขอแนะนำแบบอ่อนๆ ปีกอ่อนๆ น้องๆ ดูตัวนี้นะ ประมาณนี้ เห็นไหม มันอ่อน ถ้ามันไม่อ่อน มันขึ้นยากทุกคน เพราะมันตัวเล็กตัวจิ๋ว มาดูการบินกัน ว่าบินได้จริงไหม ว่าวควาย 90 เซน ติดธนูพร้อม วันนี้บังหมัดมากับน้องตูน เดี๋ยวมาดูกันว่าขึ้นได้ไม่ได้ ไป นู่นทุกคน ขึ้นแบบง่ายๆ แค่นั้นนะตูน ไม่ต้องปล่อย ง่ายๆ ขึ้นเฉย ธนูดังลั่น ผางเปรียไปเลย ว้าว โอเค นั้นแหละ ไม่ต้องปล่อย สุดยอดทุกคน แบบขึ้นแบบง่ายๆ นิ่ง ไม่ค่อยสะบัด เพราะบังหมัดเอามาผสมผสานว่าววงเดือนกับสูตรว่าวควาย โอ้โห ทุกคน สุดยอด อะไรไม่ต้องเล่นสูงตูน เดี๋ยวน้องๆ จะมองไม่เห็น โอ้โห ลั่นแล้วทุกคน ธนูลั่นแล้ว มันจะซูมแบบใกล้ๆ กระชั้นชิดนะน้องๆ ดู เป็นไง แบบชัดแจ๋วกันไปเลย เป็นไงน้องๆ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บังหมัดด้วยนะจ๊ะน้องๆ ถ้ารักบังหมัดอย่างจริงใจอย่างมากมายน้องๆ โฆษณาอย่าข้ามนะจ๊ะ ขอบคุณมาก นี่คนเล่นอยู่นี่ คนเล่นอยู่นี่ทุกคน เอามาให้บังหมัดเล่นมั่ง นี่ทุกคน โอ้ เล่นดี วัน เป็นไงล่ะ
ลมใช้ได้เลยวันนี้
ลมดีเราก็ไม่ต้องเล่นยาวๆ เล่นแบบสั้นๆ สบายชิวๆ เอา ไม่ลง อย่า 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 อย่าลง ขึ้นรอบ สวย โอ้ สุดยอด มันเป็นสไตล์ ขึ้นกลับเฉย ธนูดังลั่นเลยทุกคน วันนี้มีลม แต่ว่าลมเปลี่ยนทิศแล้ว ไม่ใช่ลมว่าวแล้วทุกคน เป็นลมมาทางทิศตะวันตก โอ้ แทงพ้นหัว ลงมาก่อน ลงมาก่อน อย่าแทงพ้น เขาไม่ได้ให้พ้น ดึงลงมาอีกนิดตูน ดึงลงมาต่ำเลยตูน ดึง เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเชือก แป๊บนึงน้องๆ น้องๆ เดี๋ยวเล่นแบบต่ำๆ พอ กูไม่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร นี่เล่นแบบต่ำๆ ให้น้องๆ เห็นชัดๆ กันไปเลย เพราะมีลม เราไม่ต้องเล่นสูง แต่ถ้าไม่มีลมเราก็ปล่อยสายสูง เป็นไงน้องๆ ขึ้นจริงนะ ขึ้นดีด้วย ดู ดู โอ้ ว้าว มีเล่นด้วย มีเล่น มีฟัน มีควัน ควายมีควันด้วย เอา ปล่อยเลย ปล่อยเลย ตรงนั้นมันพลิกมานั่นแหละ เดี๋ยวมันขึ้น ดึงสายไว้ สวย เห็นไหม มันลีลา มันกินลงมากินหญ้าอะไรตูน ล่ะ อยากหญ้าเลยสงสัย ง่ายนะตูนนะ
ง่ายมาก
ง่ายมากเลยนะ โอ้โห
เล่นแบบชิวๆ เลย
นู่นว่าวนกจรวดทางตรงของบังหมัด เดี๋ยวลองขึ้นดูด้วย เห็นลมมันดีนะวันนี้ นี่นั่งเล่นกันชิวๆ เลยคนนี้ สบายใจเลย นั่งแบบสบายๆ เล่นแบบสั้นๆ ไม่ต้องยาว น้องๆ เห็นชัดๆ กันไปเลย ใช้ได้ไหมน้องๆ ลองคอมเมนต์มาดูว่าสูตรนี้ใช้ได้ไหม แต่บังหมัดคิดว่ามีคนขออีกแหละ สูตรนี้ บังหมัดขอสูตรหน่อย บังหมัดขอสูตรหน่อย เดี๋ยวบังหมัดค่อยทยอยลงให้นะน้องๆ ตัวไหนที่ยังอยู่ บังหมัดก็จะวัดสัดส่วนให้ แต่ถ้าตัวไหนที่ไม่อยู่แล้ว บังหมัดก็ขออภัยน้องๆ เพราะบางตัวก็มีคนมารับไป บางตัวก็อยู่ที่บังหมัด บางตัวก็อยู่ที่ FC บังหมัด บางตัวก็อยู่คนใกล้ชิดบังหมัด ไม่เป็นไร บางตัวที่อยู่คนใกล้ชิดเดี๋ยวบังหมัดจะลงให้ ของน้องวาก็ยังอยู่ที่ใกล้ชิดกับบังหมัดอยู่ เดี๋ยวบังหมัดค่อยลงให้ ขึ้นกลับตูน ขึ้นพรือตูนมานั้น โอ้ ฝีมือไม่ถึงน้องๆ อย่าดึงแข็งแรง เห็นไหมทุกคน ขึ้นง่ายๆ แบบหางเปรีย มันวิ่งเยอะเกินทุกคน มันก็ร่วง บังหมาดปล่อยสายสั้น มันจะแทงพ้นหัวเลยเนาะ
นิ่งมาก
สุดยอดเลยทุกคน วันนี้เราได้สมปรารถนาบางบัวทองแล้ว นี่เราก็จะเล่นแบบชิวๆ ไปเลยน้องๆ นี่เห็นไหม ชิวมาก
อุ้ย พุ่ง มันพุ่ง
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะน้องๆ ไลค์กดแชร์ได้นะจ๊ะ กับผลงานว่าวควายสูตรบังหมาด บังหมาดไม่ต้องเลียนแบบใครทุกคน คิดเองทำเอง ซึ่งเอาว่าววงเดือนมาผสมกับว่าวควาย ทุกคนก็สังเกตดูว่าช่วงล่างมันจะสั้นๆ หน่อย แล้วก็เอามาทำเป็นว่าวจิ๋วตัวเล็ก ถ้าเกิดข้างล่างจะยาวกว่านี้มันก็จะสะบัดกว่านี้หน่อยนะ แต่นี่ไม่ค่อยสะบัด แต่ว่าเล่นง่าย เล่นแบบสั้นๆ นอนเล่นกันเลย หางเปรีย หางเปรียไหมทุกคน โอ้โห โอ้โห เล่นแบบสบายใจเลย เล่นแบบสบายใจเลยทุกคน นี่มันเล่นสั้นมากนะทุกคน 50 เมตรไม่ถึง ประมาณสัก 30 ได้ 30 เมตรได้ ซึ่งบังหมาดไม่ต้องปล่อยไกลทุกคน ไม่ยอมให้สายยาวๆ เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆ มองไม่เห็น ว่าวควายโชว์ลีลา โชว์ไป โชว์ไปน้องๆ สวย ลงมากินหญ้าหน่อย อันแน่ อันแน่ ว้าว ลงมากินหญ้าทีหนึ่ง ขึ้นกาบ ขึ้นกาบ น่าว่าเห็นหญ้าแห้ง ทุกคน หญ้าตายหมดแล้ว หญ้าแห้ง กินไม่ได้ ขึ้นกลับเฉย ว้าว ว้าว ดูทุกคน ดู ดู นี่สูตรนี้ถ้าว่าตัวใหญ่น่าจะเอาไปแข่งได้นะ มันวิ่งไม่หยุด มันวิ่งเดินหน้า แต่มันไม่ค่อยสะบัดสักเท่าไหร่ น่าลงมาแล้ว ลงมากินหญ้า ลงมากินหญ้า อ๋อ ลงมากินหญ้า เป็นไงล่ะ มันจะลงมากินหญ้าตูนเมื่อกี้ มันวิ่งพ้นทุกคน วิ่งพ้นแล้วก็มันก็จะร่วงไง มันก็จะร่วงแล้วมันก็ขึ้นกาบ กินหญ้าเห็นไหม วิ่งพ้น วิ่งพ้น ลงดีๆ ลูก โอ้ รอบนี้กินหญ้าจริงแล้ว
น่าจะอิ่มแล้ว
อีกทีตูน อีกรอบน้องๆ เดี๋ยวดูวิธีการขึ้น ขึ้นคล้ายๆ กับหลาใบเลย ขึ้นแบบง่ายๆ สั้นๆ ใกล้ๆ ชิวๆ เห็นไหม มาเลย ขึ้นง่ายมาก ขึ้นหรอยกันเนาะ
แค่โยนขึ้นไปก็ขึ้นแล้ว
หรอยระเบิดสูตรนี้
ไม่ต้องไปให้เชือกตึง
สูตรบังหมัดไม่ต้องห่วงตูน ขึ้นง่าย หางเปรียบไปเลย นั่น เดนั่น เดนั่น แต่มันเสียอย่างเดียว มันแทงไม่ค่อยหยุด โอ้ย โอ้ย ลีลาแล้ว ลีลาแล้ว สะบัดแล้ว
แล้ว เครื่องร้อนแล้ว
เครื่องร้อนแล้วทุกคน ดังแล้ว
ตาแดงแล้ววัว
ไป
ควายตาแดงแล้ว
ไปแล้ว เอาแล้ว
กินหญ้าเหรอ จะกินหญ้าเหรอ
กินไหมหญ้า โอ้ย อุ้ย เป็นไงทุกคน สุดยอด สุดยอด นั่นน่ะ เป็นไงล่ะ มันขึ้นจริงๆ นะ โอ้
จะพ้นหัวแล้ว
มันแทงไม่หยุดทุกคน นี่ ทุกคนดู นี่สาย เล่นง่ายๆ บังหมัดพาติดรถได้สบายเลย ตัวเล็ก เล่นตรงไหนก็ได้น้องๆ สวย ตัวนี้ไม่ต้องถามซื้อ ไม่ต้องถาม มันไม่ขาย ตัวนี้บอกไว้ ไว้เล่น มันก็ทำยากด้วยน้องๆ อย่าถามบังหมัดมาว่ากี่บาท ไม่ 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 บังหมัดไม่ใช่อาชีพทำว่าวขายน้องๆ บังหมัดให้ความรู้ ส่วนใครสนใจจริงๆ ถ้ายอมรับราคาได้ก็ลองดู แต่ถ้ายอมรับราคาไม่ได้ก็ไม่ต้องน้องๆ
กินหญ้าแล้วล่ะ
อ้าว ไม่กินแล้วทุกคน โอ้ย เป็นไง เป็นไง คุณราที่ตูน ยังมาจะเอาลงมาให้น้องๆ ดูแบบถึงมือ ลงมากินหญ้าอีกหนึ่ง ถึงมือจริง เห็นไหม โอ้ มันไม่ต้องมาลงเลยทุกคน มันเอาลงมาถึงเองแล้ว สวย อย่าลืมสนับสนุนบังหมาดด้วยนะจ๊ะน้องๆ สนับสนุนบังหมาดนี่ง่ายมาก แค่อย่าข้ามโฆษณาก็พอ สวยสำหรับคลิปนี้บังหมาดก็ขอตัวลาไปก่อน เพราะลามันจะต้องไปก่อน ม้ามาทีหลัง เป็นไง เชงเป้งน้องๆ เดี๋ยวบังหมาดจะไปลองสูตรนู้นอีกหนึ่งสูตร จรวดทางตรง สำหรับสูตรนี้ ขอตัวไปก่อนน้องๆ สบลาเฮ